ตอนบรรจุเข้ามาก็ดีใจมากครับ ก็หวังว่าเราจะได้ทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนตามตำแหน่งหน้าที่ที่ที่เราสอบบรรจุเข้ามาได้
ตอนบรรจุใหม่ๆอะค่ะก็ตั้งใจจะใช้ความรู้ความสามารถที่มีทำงานอย่างตรงไปตรงมาไปจนเกษียณ
แต่พอเข้าจริงๆแล้วกลับต้องมาสู่พบกับผู้มีอิทธิพล
บางทีก็โดนทำสั่งให้ทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง บางครั้งก็รู้เท่าไม่ถึงการ แบบตอนนั้นนะคะบรรจุใหม่ๆเราก็ไม่ได้รู้อะไรมากมายไม่ได้รู้ระเบียบทุกเรื่อง
เขาก็มีเอาเงินมายัดใต้โต๊ะนะครับ ให้เราช่วยเหลือให้เราละเว้น
คือมีรุ่นพี่อยู่คนนึงอะค่ะเขาโดนสั่งให้ไล่ออกตอนที่ใกล้จะเกษียณแล้วเป็นเรื่องที่เขาเคยตรวจรับเท็จสมัยเมื่อสิบกว่าปีก่อนนู้น
คือหัวหน้าก็รับคนอื่นๆก็รับ มันก็เลยเหมือนบีบให้เราต้องรับไปด้วยกลายๆ
ก็กังวลเหมือนกันไม่รู้ว่าจะโดนย้อนหลังไหมฝันที่จะเกษียณอย่างสบายใจก็เริ่มไม่สบายใจแล้ว
ก็เห็นมีข่าวอยู่เหมือนกันครับผม ตำแหน่งเดียวกับผมนี่แหละ โดนล่อซื้อตอนนี้ก็เกมไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็หนักใจเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนวันไหนเหมือนกัน
ปัญหาเหล่านี้สามารถป้องกันได้ และคุณไม่ต้องแบกรับไว้เพียงคนเดียว กลุ่มงานป้องกันการทุจริตสำนักงานปปช.พร้อมให้ความช่วยเหลือในด้านการให้คำปรึกษา และการลงพื้นที่ระงับยับยั้งการทุจริตไม่ให้เกิดขึ้น ผมเคยได้รับแจ้งเบาะแสจากเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่ง ซึ่งเขาเนี่ยถูกบีบบังคับให้ออกเอกสารโดยไม่ชอบ เอื้อประโยชน์ให้กับผู้รับเหมา ทำให้รัฐเสียประโยชน์หลายล้านบาท ซึ่งเขาไม่อยากทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ก็เลยมาแจ้งข้อมูลระดับ Insider ให้กับเรา อยากให้เราลงพื้นที่รวดเร็ว เพื่อป้องปรามไม่ให้ความผิดเกิดขึ้น ผมก็ได้ประสานงานกับปปช.ประจำจังหวัดในพื้นที่ ก็เพียงแค่มีข่าวว่าปปช.จังหวัดจะลงพื้นที่ แผนการทำเอกสารดังกล่าวก็ถูกยกเลิกทันทีนะครับ ความเสียหายก็ไม่เกิด ความผิดก็ไม่เกิด เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ไม่ต้องเสี่ยงโดนคดีให้วุ่นวายไปด้วย หลายๆคนจะมีภาพจำหรือรู้จักปปช.ในฐานะผู้ทำงานไต่สวน งานตรวจสอบทรัพย์สิน การชี้มูลความผิด แต่จริงๆแล้วยังมีงานด้านการป้องกันการทุจริตอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็คือการระงับยับยั้งการทุจริตที่ยังไม่เกิดขึ้น ไม่ให้เกิดขึ้นนั่นเองครับ คุณจำไว้นะ ถ้าความผิดยังไม่สำเร็จ สามารถป้องกันหรือแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้นได้ง่ายมาก แต่ถ้าข้ามเส้นความผิดไปแล้ว ไม่เจองานป้องแล้วนะครับ เจองานปราบ งานตรวจสอบทรัพย์สิน เจอกันห้องไต่สวน เจอกันที่ศาลนู่นเลยครับ มีความกล้า อย่ากลัวที่จะให้ข้อมูลกับปปช.ทุกอย่างจะถูกเก็บเป็นความลับ เพื่อความปลอดภัยของผู้ให้เบาะแสทุกคนครับ พบทุจริตสกิดปปช.ถ้าท่านชอบคลิปนี้โปรดช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเพิ่มการมองเห็น และช่วยกันส่งต่อคลิปนี้ให้กับเจ้าหน้าที่รัฐ และคนที่อยากเห็นการทุจริตหมดไปจากประเทศไทย